มาดูเรื่องของฝนฟ้าอากาศสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้เช้านี้ก็กรมอุตุนิยมวิทยาให้ภาพสีประเทศไทยเป็นไงน้องเอ
มีสีเหลืองๆนะคะก็คือการแจ้งเตือนว่าเป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระดับปานกลางค่ะ
ครับ
อยู่ไม่กี่จังหวัดทางฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานของเรานะคะมีที่จังหวัดบึงกาฬค่ะนครพนมสกลนครอุดรธานีนะคะแล้วก็หนองคาย รวมไปถึงที่อุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษด้วยส่วนอีสานตอนกลางอย่างเช่นชัยภูมินครราชสีมา นครนายกปราจีนบุรีนี่ก็ติ่งกับเขาไปด้วยนะคะก็จะมีฝนอยู่บ้างในพื้นที่นะคะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยระดับปานกลางค่ะ ไปดูเรื่องของอุณหภูมิต่างๆนะคะรวมถึงปริมาณน้ำฝน ในแต่ละภาคกันบ้างค่ะภาคที่มีปริมาณน้ำฝนหรือฝนฟ้าคะนองเยอะหน่อยก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ 20% แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ประมาณ20%ของพื้นที่จะมีฝนฟ้าคะนองส่วนภาคอื่นๆก็มีฝน10%ของพื้นที่ทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันในทุกๆพื้นที่เลยยกเว้นพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะไม่มีฟ้าหลัวนะคะแต่มีแต่ฝนฟ้าคะนองค่ะ
ครับนี่ก็อุณหภูมินะครับวันนี้ก็มีข่าวที่เขาเผยแพร่คลิปของ กองทัพอากาศนะเป็นคลิปจากอากาศยาน
อือหือ
DA42 กองทัพอากาศ ตรวจพบ ภาพคนกำลังจุดไฟเผาป่านะครับเป็นป่าสงวนแห่งชาติป่าสะเมิงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
โอ้
นี่เห็นคนอย่างนี้เลยครับเห็นตัวเป็นๆชัดๆเลยว่าเป็นคนที่เผาป่าอยู่ในพื้นที่
ผมชอบเผาป่าพี่
อืม
นะครับอากาศยานของกองทัพอากาศเขาจับภาพเอานี้อันนี้เอาไว้ได้
ใช่แต่มันชอบ มันทำมานานจน
นะครับพ่อหลวงคือผู้ใหญ่บ้าน
ใช่
กำนัน
ผมขี้เกียจถางไง
อบต.ตำรวจอำเภอจังหวัด
ขี้เกียจถาง
ต้องไปหาตัวคนนี้มาให้ได้นะครับ
ผมจะเผาตอนช่วงปลาย
แล้วก็นี่แหละครับประสิทธิภาพของอากาศยานไร้คนขับเนาะพวกโด
ใกล้หน้าก่อน
ค่ะ
รนพวกอะไรพวกนี้นะ
ก็จะจับภาพไปเห็นได้ชัดเจนนะคะ
ชัดเจนมากเลยนะครับต้องจับมาแล้วก็ดำเนินคดีให้เห็นเลยเพราะว่าเขาขอความร่วมมือกันเนี่ยเวลาเผาเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะ คนข้างเคียงที่อาจจะถูกลุกลามไปหรือทำให้พื้นที่ป่าไม้เสียหายแต่มันเกิดมลพิษทางอากาศ
อืม
นะครับเดือดร้อนกันไปทั้งบ้านทั้งเมืองทางโดยเฉพาะทางภาคเหนือ
ไม่ใช่ มี
ใช่ค่ะเป็นช่วงที่มีไฟป่าแล้วก็มีหมอกควันสะสมอยู่เป็นจำนวนมากนะคะกองทัพอากาศก็เลย
นะครับ ครับ
สนับสนุนอากาศยานปฏิบัติการดับไฟป่าแล้วก็ไปถ่ายภาพจุดที่มีจุดความร้อนสูงแล้วก็มีหมอกควันก็จับภาพได้แบบนี้มาด้วยเมื่อสักครู่นี้
ส่งไปถ่ายไว้เลย
ใช่
นะจับภาพเห็นหมดไม่รู้ข้างล่างทำอะไรอยู่ไม่รู้ว่าข้างบนก็จับภาพคลิปเอาไว้ได้แล้ว
คือหมอก เสียงดัง
นะครับอันนี้ก็
ทำทำไมอะคะนั่นน่ะ
ฝากกันไว้นะคุณผู้ชมนะถ้าเราไม่ให้ความสำคัญยังไม่ตระหนักรู้นะครับยังคิดว่าจะทำอะไรตามใจชอบเคยทำอย่างไรยังทำอย่างนั้นอยู่เนี่ย วันนี้ไม่ได้แล้วล่ะครับบ้านเมืองมันเป็นบ้านเมืองที่ เป็นการท่องเที่ยวเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโดยภาพรวมเราไม่ได้อยู่ป่าอยู่เขาแบบสมัยก่อนที่จะทำอะไรกันก็ได้ซึ่งเมื่อก่อนก็ทำกันนิดๆหน่อยๆ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันผลกระทบกว้างไกลมากนะครับ